สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอปัญหาและอุปสรรคในการสื่อสารในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะสำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรามีปัญหาและอุปสรรคในการสื่อสารเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมนะคะ สภาพแวดล้อมเป็นส่วนช่วยสร้างบรรยากาศในการสื่อสาร หากสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยอาจเป็นอุปสรรคต่อการสื่อสารได้ ดังนั้นเราจึงควรจัดบรรยากาศในการสื่อสารใน บรรยากาศในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้เหมาะกับการสื่อสารนะคะ แล้วก็ปัญหาจากการใช้สื่อ สื่อที่นำเสนอให้เด็ก ให้เด็กได้ดูได้ฟัง เช่นสื่อที่เป็นบุคคล สื่ออิเล็กทรอนิกส์ สื่อทางธรรมชาติ หากสื่อขัดข้องหรือไม่มีคุณภาพ เช่นโทรทัศน์ภาพมัว สัญญาณไม่ดี ย่อมทำให้เด็กรับสารไม่เข้าใจค่ะ แล้วก็ปัญหาทางด้านภาษานะคะ เด็กจะมีปัญหาในการพูด พูดไม่ชัด พูดผิดคำนะคะ แล้วก็ บางทีครูก็ใช้ภาษาที่มีคำศัพท์มากเกินไป ทำให้สื่อสารกับเด็กไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ สำหรับกลุ่มเราก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ